สวัสดีค่ะ วันนี้เรานัดกันแล้ววันที่อะไรคะวันนี้
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่หกนะคะ
เออ ของโครงการ
ของโครงการ วันนี้เราทำอะไรมาถวายคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกซอสนะ แต่ว่า
ไส้กรอกรมควันราดซอส
มันขึ้นไอน้ำเนาะ
อืมใช่
มันขึ้นไอน้ำ ก็เดี๋ยวมีภาพให้ดูค่ะ แล้ว
ทั้งหมดกี่ชุดคะ
ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ สี่สิบแปด
อ่า ไม่รวมกับที่เป็นถาด
ยังมีนู่นอีกค่ะ
นะคะ อันนี้ไม่ได้ราดซอส
เป็นสองเวอร์ชัน
อีกสี่ถาดนะคะ
แล้วก็มีกล้วยอีก
กล้วยหอมเท่าไหร่คะ
สิบห้าหวีค่ะ
กล้วยหอมสิบห้าหวี
ใช่ค่ะ
ประมาณร้อยแปดสิบลูกค่ะ
ประมาณร้อยแปดสิบลูก
ค่ะ อ่า วันนี้เรา
อ่าอนุโมทนาสาธุการกับพี่น้องหน่อยค่ะ
ค่ะ วันนี้เรา เราทำ เริ่มทำอาหารกันกี่โมงคะ
ตีสอง
ตีสองหน้าตาเราจะสดใสค่ะ
เออเริ่มทำตั้งแต่ตีสอง
นะคะ เราก็ไม่ค่อยหลับค่อยนอนนะคะ เราก็ตื่นเต้นกับการทำอาหารนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือว่าทุกๆวันที่เราทำเราทำด้วยความตั้งใจ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเจ้าภาพทุกท่านก็หาด้วยความตั้งใจอยู่ในคุณงามความดี เราก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ แล้วก็ให้เจ้าภาพได้ปลาบปลื้มใจนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้โอนเงินมาร่วมบุญถวายภัตตาหารนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพแต่ละวันทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ ก็ได้ทำทุกทุกทุกๆวันเช่นกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ